หนึ่ง
หนึ่งเริ่ม
สวัสดีครับคุณอ่าน
สวัสดีครับพี่วันสวัสดีครับ
วันนี้เป็นโอกาสดีที่ผมได้
ครับ
test ตัวแอร์เคลื่อนที่ของทางบริษัท Jpx
ครับ
นะครับ เออพี่อ่านครับ ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเต็นท์แบบลักษณะแบบอะไรครับเนี่ย
เป็น rooftop เต็นท์นะครับ หรือว่าเป็นเต็นท์หลังคารถ
ครับ
สังเกตที่เห็นก็คือตอนนี้เราเราใช้ระบบสองท่อ
ใช่ครับ
ที่เรากำลังผลิตและเสร็จแล้วนะครับแต่กำลังจะจัดจำหน่ายนะครับ
เสร็จแล้วนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการฉีดการขึ้นรูปอยู่
ครับผม
นะครับ สังเกตนะฮะตอนนี้เรากำลัง test ตัวแอร์เคลื่อนที่ที่เป็น หกพัน BTU รุ่นเก่าครับพี่วัด
ใช่ครับ
วันนี้เรามาดูว่า หกพัน BTU เนี่ยสามารถทำความเย็นบน rooftop เต็นท์ได้หรือไม่นะครับพี่วัดวันนี้เราเอาเซ็นเซอร์อุณหภูมิจับนะครับ
ครับผม ครับ
อุณหภูมิภายนอกเฉลี่ยนะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสาม องศา
ที่สำคัญ
ครับ
เรา test เวลากลางวัน
กลางวันครับ แต่ว่ากางเต็นท์ในร่มไม้นะครับ
นะครับ ครับผม
สังเกตเห็น
เต็นท์ตัวนี้เป็นเต็นท์ขนาดกี่ฟุตครับก็เรานับเป็นฟุตได้ไหมครับ
เออจริงๆแล้วความกว้างมันก็ประมาณสักสองเมตรนิดๆนะครับ แล้วก็เอ้ยความยาวประมาณสองเมตรนิดๆแล้วก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณเมตรเมตรห้าสิบไม่เกินนี้นะครับ ก็คือสองสองอาถ้าตีง่ายๆคือประมาณสองเมตรคูณเมตรห้าสิบแล้วกัน
เอาคุยอย่างนี้ดีกว่าว่าสองเมตรคูณเมตรห้าสิบ
นะครับ อ่าใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราผลิตชุดกล่องลมที่ reuse อากาศเข้าไป
ใช่ครับ
และ reuse อากาศกลับเข้า evaporator
ใช่ครับ
ที่สำคัญคือชุดกล่องลมชุดนี้เป็นชุดกล่องลมที่ใส่ได้ทั้งขนาด
ครับ
หกพัน
BTU
และ เจ็ดพัน BTU
นะครับ
นะครับพี่อั๋นครับ เราก็ได้เห็นแล้ว
ฮะ
ว่าชุดกล่องลมที่เราใช้งานเนี่ยนะฮะกับอากาศที่ขนาด
ครับ
สามสิบสาม องศาตอนนี้
ครับ
สามสิบสาม องศาและณความชื้นสัมผัสอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ถ้าพี่อั๋นครับ
เนี่ยฮะ
อันนี้คือ
กล้องมาจับตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวให้พี่วัดอธิบายให้ฟังก็ได้ครับ
มาจากตรงนี้นิดนึงครับผม อันนี้ลมทางด้านลมส่งนะครับ ตอนนี้เรา test เอ๊ะที่เรา test กี่นาทีนะครับพี่อั๋น
เออไม่นานมากครับ ไม่นานประมาณสักยี่สิบกว่านาที
ยี่สิบกว่านาที
ใช่
ก็แสดงว่าเราเห็นผลแล้ว
ใช่เราเริ่มเห็นผลแล้ว
ว่าว่าว่า
ครับ
ว่าในระหว่างที่เรา test โดยการอัดอากาศเข้าไปอย่างเดียว
ครับ
กับกับดูดอากาศกับ return reuse กับเข้า evaporator
ครับ
อุณหภูมิในเต็นท์นะครับ ในระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ
ยี่สิบนาที
ยี่สิบ นาที
ครับ
สามารถลงได้ถึง ยี่สิบหก องศา
ครับ
นะครับ ลมส่งสามารถลงได้ถึง ยี่สิบ องศา
ครับ
ซึ่งหมายความว่า <coughs> ชุดกล่องนี้
ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำความเย็นภายในเต็นท์ได้ดีขึ้น เนื่องจากเราเติมอากาศเข้าไปนะครับ และมีการดึงอากาศที่เริ่มเย็นผ่านเข้ามาที่แผงคอยเย็นอีกทีหนึ่ง
ไม่สูญเสียอากาศ
เขาเรียกว่าไม่สูญเสียอากาศเต็นท์ก็จะไม่พอง นะครับถ้าเราเติมอากาศเข้าไปอย่างเดียวเต็นท์จะพองนะพี่วัด
นะครับ ใช่ใช่
ใช่ครับ
ถ้าเราเติมอากาศเข้าไปอย่างเดียวเต็นท์จะเกิดเกิดการพองตัว
ครับ
หรือไม่เราจะต้องทำการเปิดซิป
ใช่ครับ
เพื่อที่จะระบายอากาศออกมาแต่เมื่อถ้าเรามีระบบ
ใช่ครับ
reuse อากาศเข้าและ reuse อากาศกลับเข้า evaporator
ครับ
เต็นท์จะอยู่ในสภาวะ balance
ครับ
ลมภายในจะหมุนเวียนอยู่ในสภาวะ balance
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดซิป
ใช่
ให้ยุงอะไรเข้าไปข้างใน
ใช่ครับ
คราวนี้ถ้าจะสังเกตดูดีๆเราจะปิดสนิทให้หมดเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับถ้าปกติแล้วเรา reuse อากาศเข้าไปอย่างเดียว
ครับ
เราต้องเปิดซิปใช่ไหมครับพี่อั๋น
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะมันเป็นการเติมอากาศเหมือนเราเติมอากาศเข้าไปในลูกโป่งอะครับ ถ้าถ้าถ้าเราไม่เปิดซิปมันก็จะบวมมันก็จะพอง
ครับ
คือลมมันจะต้องหาที่ออกอยู่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นหนึ่งคือสูญเสียอากาศไปโดยใช่เหตุ
สูญเสียอากาศ ใช่ครับ ใช่ครับ
แทนที่มันจะเย็นเหมือนกับแอร์บ้าน
ใช่ ใช่ครับ
มันก็ไม่เย็นเหมือนแอร์บ้าน
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยเราทำให้แอร์เคลื่อนที่ของทางบริษัท Jpx มีความเย็นเทียบเท่าเกือบแอร์บ้าน
ใช่ครับ
แล้วนะครับ
ใช่ครับ
เป็นผลสำเร็จ
ใช่ครับ
เรียบร้อย
ใช่ แล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วยนะฮะเอาแอร์ไว้ข้างนอก
ครับผม
สามารถทำความเย็นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อต่อชุดดูดอากาศระบบสองท่อของรุ่น หกพัน BTU และ เจ็ดพัน BTU ครับพี่วัด
ช่างมีคำถามอีกนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ถ้าสำหรับลูกค้าที่ใช้แอร์เคลื่อนที่ Jpx ขนาด หกพัน BTU
ครับ
แล้วเป็นรุ่นระบบอนาล็อก
ครับ
สามารถที่จะใส่ชุดกล่องได้นะครับแต่
ได้ครับ แอร์จะไม่ตัดการทำงาน เพราะว่าไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ เป็นอนาล็อกก็คือเป็นมือหมุนแบบนี้
ครับ
แต่ถ้าเป็น หกพัน BTU รุ่นใหม่นะครับ หกพัน BTU รุ่นใหม่ จะมีเซ็นเซอร์อุณหภูมิอยู่ที่อยู่ด้านข้างเครื่องนะครับ เช่นสมมุติว่าถ้าตั้งอุณหภูมิที่หน้าเครื่องไว้ที่ ยี่สิบหก องศา ถ้าอุณหภูมิภายในเต็นท์ได้ ยี่สิบหก องศาเมื่อไหร่ คุณผู้ชมที่เอาแอร์ไว้ข้างนอก แอร์ตัดการทำงานนะครับ นะฮะ แล้วก็รุ่น
อืม
เจ็ดพัน เป็นดิจิตอลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเอาแอร์ไว้ข้างนอก แอร์ตัดการทำงานตามที่ตั้งอุณหภูมิไว้หน้าเครื่องนะครับ
แต่คุณอั๋น
ครับ
ณตอนนั้นคุณอั๋นมีเหตุผลคุณอั๋นเคยคุยกับช่าง
ครับ ครับ
ให้ฟังว่า
ครับ
สาเหตุที่ทำตัวนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าเรา
ครับ
loop reuse อากาศเข้าไปปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วเราตอนนั้นเราทำชุด reuse อากาศกลับปุ๊บเนี่ยแอร์จะเกิดการตัดไว
ครับ ครับ
คุณอั๋นก็เลยคิดค้นให้เป็นระบบอนาล็อก
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าที่ใช้ในรุ่นของ
ครับ ใช่ครับ
เจ็ดพัน BTU
ครับ
ในการตั้งอุณหภูมิที่ ยี่สิบห้า องศานะครับอาจจะมีการตัดไวเพราะฉะนั้น
อาจจะตัดไว้ ตั้งต่ำๆได้เลย
เรา เราต้องตั้งให้ต่ำๆลงสักประมาณสัก ยี่สิบ องศา
อ่าได้เลยครับ
ถือว่ากำลังดีแต่ไม่กินไฟ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าแอร์ทำอุณหภูมิในเต็นท์ได้ไว
ใช่ครับ
แตกต่างจากแอร์บ้าน
ครับ
เราอย่าเอาความเข้าใจของแอร์บ้านมาเทียบกัน
ครับ
ซึ่งสำหรับตัวรุ่นบิดแล้ว
ครับ
มันก็เหมาะ
ครับ
รันอุณหภูมิยาว
ครับ
เย็นฉ่ำ
ครับ
นะครับซึ่ง เราไม่ต้องเรื่องของกลัวในเรื่องของการประหยัดไฟมันจะต่างกันนิดนึง
ใช่
พี่อั๋นครับ หกพัน BTU ตัวนี้กินไฟอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
maximum ของมันอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบวัตต์
ครับผม
ครับ
ซึ่งหมายความว่าประหยัด
ก็ประหยัดแล้วระดับหนึ่งครับ
นะครับ แต่รุ่น เจ็ดพัน BTU
เอ่อประมาณเก้าร้อยวัตต์ครับเพิ่มมา
แต่เราเย็นมากยิ่งขึ้น
เย็นความเย็นมากขึ้นครับใช่
ถ้าเกิดว่าเราคุยในเรื่องของอัตราการกินไฟล่ะครับ
เออหกพัน BTU จากที่ทดสอบก็ประมาณสัก สองจุดห้า บาท สองบาท สองจุดห้า บาท เจ็ดพัน ก็ขึ้นมาอีกนิดนึงไม่เกินสามบาทละครับพี่วัด
โอ
นะฮะเพราะว่า
้
เก้าพัน BTU มันอยู่ที่ประมาณสัก สามจุดสองแปด บาท สามจุดสาม บาท คิดที่หน่วยการไฟฟ้าปกติ
ครับ
นะครับไม่ใช่หน่วยการไฟฟ้าที่เป็นห้องเช่าหรือว่าห้องพักที่เขาคิดหน่วยโอเวอร์มากกว่า
แพงกว่า
มากกว่าหน่วยงานจากรัฐบาล
เขาต้องเขาต้องมีในเรื่องของการค่าบริการอะไรต่างๆเราอย่าเอาไปเทียบกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเด็ดตรงไหนไหม
ครับ
ที่ช่างวัดชอบ
ครับ
มันเด็ดตรงที่ว่าขนาดมันเล็กพกพา
ใช่ครับ
แคมเปอร์
ครับ
ชอบกัน
ใช่ครับ
เล็กพกพาสะดวก
ใช่ครับ
นะครับซึ่งหมายความว่าถ้าลูกค้าอยากจะเอาขึ้นไปไว้ข้างบนเนี่ย
ครับ
ก็เอาขึ้นไว้ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เราก็จะไปลักษณะคือการต่อท่อลมออกมาสองท่อ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่อั๋น เต็นท์ในลักษณะเนี้ย
ครับ
ขอถามเป็นความรู้หน่อยนึง
ครับ
ช่างก็ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเต็นท์
ครับ
เต็นท์เนี้ยมารับน้ำหนักได้ไหมครับถ้าเราจะเอาแอร์ขึ้นไปข้างบน
ครับ จริงๆรับน้ำหนักได้สบายครับก็คือสองคนนอนสามคนนอนเนี่ยสบายเลยเต็นท์น้ำเต็นท์แข็งแรงมีคุณภาพอยู่แล้วแต่ผมถ้าเอาในมุมมองของผมนะฮะ rooftop เต็นท์เป็นเต็นท์ที่ค่อนข้างที่จะไม่กว้างมากนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเอาแอร์ไว้ข้างในเนี่ยเท่ากับ
กินพื้นที่
กินพื้นที่กับสองนะครับ rooftop เต็นท์ข้างบนเนี่ยครับจะมีฟองน้ำเพื่อที่จะซับ ความนุ่มเวลาที่เรานอนเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาแอร์ไปตั้งปุ๊บเนี่ยมันจะบุ๋มมันจะกดลง มันจะมีปัญหา
เอาแล้วมันจะเกิดอะไรครับ
มันจะมีปัญหาเรื่องถ้าสมมติว่าวางตะแคงหรือว่าวางเอ่อไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งน้ำมีโอกาสที่จะเต็มเร็ว
อ๋อ
อ่านะครับแต่ถ้าเนี่ยวางระนาบอย่างเงี้ยครับเนี่ยฮะที่ผมตั้งแบบนี้นะครับเอาแอร์วางไว้ข้างนอกต่อชุดดูดอากาศระบบสองท่อปัญหาจบหมดครับน้ำไม่เต็ม
ครับ ยี่ห้ออื่นก็เป็นไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ยี่ห้ออื่นก็เป็นไม่ใช่เหรอครับมันก็ถ้าเกิดว่าเราตั้งเอียงมันก็
ใช่ครับ แน่นอนครับ
เท่าที่ช่างช่างเจอประสบการณ์ก็คือถ้ามันตั้งเอียง
น้ำเต็มได้เหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าไลฟ์สดตัดต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวยังไงก็ตัดก็ทำเป็นคลิปสองต่อไปนะครับทางนี้ยี่ห้ออื่นก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอครับพี่อั๋น
ใช่ครับ คือแอร์เคลื่อนที่เกือบจะทุกยี่ห้อครับมีระบบมอเตอร์ปั่นน้ำเพื่อที่จะปั่นน้ำไปใช้
ครับ
ข้อสำคัญคือครับในกรณีที่ลูกค้ากางเต็นท์หรือว่าแคมปิ้ง
อืม
ต้องรับได้ในส่วนว่าแอร์จะมีน้ำ สิ่งที่ลูกค้าจะต้องทำต่อไปหรือคุณผู้ชมต้องทำต่อไปก็คือการที่วางแอร์ไว้เป็นแนวระนาบ
เอ้าแล้วถ้าไม่ไม่ไม่แนวเราระนาบเราจะทำยังไงล่ะครับ
นะครับก็คือ ก็คือ มันไม่ได้ ก็คือแนวไม่น่าแล้วถ้าไม่ถ้าไม่เป็นแนวระนาบปุ๊บ
เราต้อง
ต้องเปิดจุกระบายน้ำทิ้งเพื่อให้น้ำใช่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 
อ๋อแล้วก็เราก็เปิดทิ้งไปเลยเช่นถ้าพื้นมันไม่เป็นระนาบ
ใช่
เราก็เปิด
ใช่ครับ
มันก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับก็คือเอาแอร์วางไว้ข้างนอกนี่ฮะแล้วก็เปิดจุกระบายน้ำทิ้งเพื่อ
อีก
ไม่ต้องให้ให้รบกวนการทำงาน
อีกอย่างหนึ่งที่ช่างอยากจะบอกว่าการเอาแอร์ไว้ข้างในเต็นท์น่ะ
ครับ ครับ
ก็ทำได้เพราะเรามีชุดกล่องอากาศแล้ว
เข้าใจ ใช่ครับ
แต่สำคัญคือข้างในเต็นท์น่ะมันแคบ
ใช่ครับ
เราจะเปลืองพื้นที่ตรงนี้ทำไม
ใช่ครับ
ในเมื่อเรามีระบบกรองอากาศ
ใช่ใช่ ไม่จำเป็น
แล้วก็และอีกอย่างเสียงก็ไม่ดังรบกวน
ใช่ครับ
มีคำถามถามว่าถ้าเราไปในที่กลางเต็นท์แบบเนี้ย
ครับ
แอร์เคลื่อนที่ตัวเนี้ย หกพัน btu เจ็ดพัน btu เสียงมันจะดังรบกวนเต็นท์ข้างๆไหมครับ
ครับ คือคือก็เป็นปัจจัยจำกัดดังแต่ว่าคือมันเขาเรียกว่าอะไรหกสิบเดซิเบลเนี่ยมันมันอยู่ในมาตรฐานของเสียงรบกวน
แต่ผมไม่ได้ยินนะ
อ่าใช่
ผมรู้สึกว่ามันก็เสียงลมแค่นั้นเอง
เรื่องเสียงนี่เป็นอะไรที่พูดยากมากครับ คืออย่างบางท่านบอกว่าดัง บางท่านบอกว่ารับได้
ครับ
ก็ก็ถ้าเอาง่ายๆของผมก็ประมาณสักเปิดพัดลมเบอร์สามตัวใหญ่ ขนาดใบพัดสิบแปดนิ้ว
ผมได้ยินแต่เสียงเสียงลม
อ่า
ช่างไม่เห็นได้ยินเสียงเสียงคอมเพรสเซอร์เลย
ใช่ ได้
เพราะฉะนั้นเสียงลมเราจำเป็นต้องมีลมเพราะว่าเราต้องดัน reuse อากาศเข้าไป
ครับ
และ reuse อากาศกลับเข้า evaporator
ครับ ใช่ครับ
เพราะงั้นเราต้องทำมอเตอร์ที่มันมีกำลังสูงขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณจะให้ทำมอเตอร์ที่มันมีกำลังต่ำแล้วมันจะดันลมขึ้นเป็นสามเมตรได้ยังไง
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
ขออีกนิดนึง
ครับ
พี่อั๋นมีตอนนี้มีมากันเต็มแล้วเนี่ยคราวนี้
ใช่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 
มากันทั้งหน่วยอะไรนะมาทั้ง
เอ่อพี่เบียร์แคมปิ้งเต็นท์ครับเดี๋ยวไอรอนแมนก็มา
เบียร์แคมปิ้งเต็นท์ ไอรอนแมนเข้ามา
แล้วก็มีลูกค้าที่ใช้ rooftop เต็นท์แล้วก็เต็นท์กาว เดี๋ยววันนี้จะให้พี่วัดอะพาเที่ยว อีกทีหนึ่งเพราะว่าผมจะแบบอ๋อยุ่งมากอะไรอย่างเงี้ย
ขอรบกวนพี่อั๋นแค่ตอนนี้นิดเดียวขอรบกวนจริงๆแอร์เนี่ย
ได้ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับ ได้เลยครับ ครับ
ถ้าเราเนี่ยต้องการจะใช้ท่อเส้นเดียวเนี่ยปุ๊บเนี่ย
ครับ
หาอะไรมารอง
ใช่ครับ
ในในระดับนี้แต่ถ้าวางกับพื้นจำเป็นต้อง
ใช่ครับ ใช้อีกท่อหนึ่ง
อีกอีกอีกสองไหมครับ
เอ่ออีกหนึ่งครับ คือความยาวที่สามเมตร พอได้ครับสองท่อต่อรวมกันได้ความยาวสามเมตร
ครับ
แอร์สามารถใช้ได้ ถ้าไม่ซื้อ ท่อของ Jpx ก็จะมีท่อฟอยล์ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหกนิ้วครับ
อ๋อมันเป็นการ save เทคหน่อยนึง
ใช่เป็นการ save นิดนึงก็คือ
แต่เราต้องเข้าใจยุคการใช้งานนะ
ใช่ก็ต้องเข้าใจอยู่การใช้งานด้วย
เพราะท่อฟอยล์มันไม่ได้ทนความร้อนทนความเย็นมันไม่
ใช่ครับ ถ้าสะดวกที่จะให้ Jpx support ก็ติดต่อช่างวัดได้ติดต่อ
แต่ช่างก็บอกเลยแหมสี่ร้อยห้าสิบบาทท่อฟอยล์สั่งลาซาด้ามาสี่ร้อยห้าสิบบาท
สำนักงานใหญ่ ครับ ครับ
ก็สั่งท่อของเขาเลยดีกว่าเพราะเวลาเรา
ใช่เรามี
เราหมุนเกลียวเข้าหากันเนี่ยปุ๊บเนี่ย
ใช่ครับ
เราไม่ต้องหาเทปมาพัน
ใช่ครับ
ไม่เอาละไม่กวนเวลาพี่อั๋นแล้ว
ได้เลย
พี่อั๋นต้องเข้าไปดูแลเยอะแยะเลย
เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวต้องให้พี่วัดพาเที่ยว เดี๋ยวพี่วัดพาชมงานนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับลูกค้าท่านอื่นก่อน
ครับผมขอบคุณมากครับ
พี่วัดขอบคุณมากนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในงานคืนนี้
คุณอั๋นครับ ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคพี่วัดได้ ครับ
เอาละพี่อั๋นไม่กวนละ
ได้พี่วัดต่อได้เลยนะ เดี๋ยวเดิน